สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะฮะ สวัสดีช่วงบ่ายนะครับ 14 นาฬิกานะครับ ตอนนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยทุกคนครับนะ ผมก็วันนี้ นั่งดูข่าวนะฮะ นั่งดูข่าวแล้วก็มาขึ้นไลฟ์อยู่หลังบ้านนะ จิบน้ำเย็นนะครับ ทุกคนร้อน เมื่อวานพากัน ทำงานกับพ่อตานะฮะ ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยงแล้วก็ช่วงบ่ายอีกนะครับ ก็สาน ข้างไม้ไผ่ได้3อันนะฮะโอ้โห ตอนเย็นมาดิผมสลบเหมือดเลยเหนื่อยมากนะฮะพ่อตาสุภาพก็ตอนนี้เตรียมพร้อมนะฮะเดี๋ยว 15 นาฬิกาเด้อพ่อเฒ่าเด้อ 15 โมง 15 นาฬิกาสิเริ่มดำเนินการในการทำอีกนะครับ ตอนนี้ให้ แดดร่มลมตกสักหน่อยนึงนะครับ ขอไลฟ์สดสักหน่อยนึงก่อนบ่าย 3เดี๋ยวจะเริ่มงานนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปตัดไม้ไผ่เพิ่มนะทุกคนจะทำห้างเพิ่มหน้าบ้านเสร็จแล้วตอนนี้นะฮะหน้าบ้านนี่ห้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือหลังบ้านนะครับโครงการโปรเจกต์ ทำต่อนะฮะทำแล้วทำอีกทำต่อนะฮะ ก็จะทำข้างผักเพิ่มนะครับ พ่อตาอยากจะกิน หมากอย่างนะ
โอเค
หมากถั่วพู พี่น้อง FC ครับพ่อตาผมอยากกินถั่วพู ผมก็เลย จะอนุมัติโครงการนะฮะอนุมัติโครงการก็จะทำข้างถั่วพูเพิ่มนะฮะ ปลูกหลังบ้านปลูกหลังบ้าน นะ
นี่ทำขึ้นขึ้นใส่ ทำแดดเนี่ย
จะทำตรงนู้นแม่ ตรงนั้นอ่ะตรงข้างเดี๋ยวนั่นแหละ
เดี๋ยวจะพาไปซื้อเมล็ดมาหว่าน
เดี๋ยวทำห้างก่อน <laughs> ตอนนี้ ร้อนมากครับทุกคนก็มานั่งเล่นอยู่หลังบ้านนะฮะ จับประเด็นใจความวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานสิ คุณเห็นไหมว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยเขาไม่เกรงกลัวประเทศไทยเลย นะไม่เกรงกลัวประเทศไทยไม่กลัว สู้รบกับประเทศไทยเขาไม่กลัวเสริมกำลังสะสมกำลังแต่เกาหลีใต้มาไม่กี่วัน ตั้งแต่เกิดเรื่องกับพลเมืองเขา นักศึกษาโดนหลอกมาทำสแกมเมอร์มาถูกทำร้ายร่างกายจนตุยไป ผู้นำเกาหลีใต้ ฝ่ายการต่างประเทศของเกาหลีใต้เอาจริงเอาจังจะปราบสแกมเมอร์บินมากับกัมพูชา อ้างนู่นอ้างนี่บอกว่าคน63คนของเกาหลีใต้ปลอดภัยดี เกาหลีใต้เขาไม่เชื่อครับเขาจะเอาคนเขากลับสุดท้ายวันดีคืนดี มาบอกว่า เนรเทศคนเกาหลีใต้ที่มา ทำสแกมเมอร์ในประเทศตัวเองเอ้าตอนแรกไหนบอกว่าเขาอยู่สุขสบายดีคุณเห็นภาษาข่าวไหมมันแปลกๆประหลาดดีเนาะตอนแรกบอกว่าคนเกาหลีใต้ที่มาอยู่ที่กัมพูชา สบายดี และไม่ประสงค์กลับประเทศ วันดีคืนดีเอ้าวันนี้บอกว่า ถูกควบคุมตัวอยู่ ตรงนั้นตรงนี้ สรุปว่าเกาหลีไอกัมพูชานี่คือแบบ หน้าไหว้หลังหลอกตัวพ่อเลยนะ แล้วก็ เห็นไหมสุดท้ายเวลาเขาเอาจริงเอาจัง เขาจะจัดการถ้าไม่ยอมส่ง คนเขากลับเขาจะใช้กำลังทหาร เอ้ยประเทศไทยเราก็พอแล้วนะครับพอละเลิกคุยกับเขาได้แล้ว ตอนนี้ หลายๆคนในประเทศเรานะฮะก็น่าจะคิดตามกันว่า รัฐบาลน่าจะยกเลิก MOU 43 และ 44 ได้แล้วเพื่อเราจะได้ทำรั้วรั้วมันทำคนเดียวไม่ได้เห็นไหมพอไปดูข่าวเขาพูดบอกว่าต่างทำให้พลเมืองของเราเสียชีวิตรวมถึงเข้ามาวาง ทุ่นบึ้ม ทำให้ทหารเราสูญเสียอวัยวะ และบาดเจ็บพลเรือนของเราที่ได้รับผลกระทบจาก BM21 มันเป็นเหตุแห่งการยกเลิกได้ทั้งนั้นตอนนี้รอดูอยู่นะครับว่ารัฐบาลคุณอนุทินจะจัดการ เกี่ยวกับ MOU 43 44 ยังไงตอนนี้ ไม่ต้องรอประชามติครับมันช้า ผมเชื่อว่า 99% คนไทยเรา ยินยอมอนุญาตยกเลิก ส่วน เรื่อง ชายแดนที่เมื่อไหร่รั้วมันจะขึ้นสักทีเนี่ยผมก็ตามอยู่นะทุกคนนะ รั้วจะขึ้นเมื่อไหร่สักทีจะทำเมื่อไหร่เนี่ยผมก็รอดูอยู่นะครับว่ากองทัพ ภาคที่1ภาคที่2เนี่ยเมื่อไหร่จะเริ่มทำรั้วสักทีวันนี้เปิดเผย แบบของรั้วออกมาอีกละ ไม่รู้มันมีกี่แบบ แต่ว่าก็จะทำแบบไหนก็ทำเถอะครับขอให้ทำนะครับขอให้ทำสักที แล้วก็ในส่วนของโดรนเนี่ย มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าน่าเบื่อมากเลยโดรนเนี่ย เรื่องโดรนของกัมพูชาเนี่ย เขาเอาโดรนขึ้นบิน ตอนกลางคืน ตลอดเลยในฝั่งของกัมพูชาขึ้นบินฝั่งกัมพูชาแล้วก็ละเมิดเข้ามาในอธิปไตยไทยแต่แปลกทำไมทางการไทยไม่มีการ จัดการ ที่เป็นรูปเป็นร่างเช่น ทำให้โดรนนั้นตกเหมือนกับที่ก่อนหน้านี้บอกว่ามีอุปกรณ์อย่างนั้นอย่างนี้สามารถควบคุมโดรนได้ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ประชาชนในพื้นที่เขานับโดรนได้เนี่ยผมว่ารวมๆกันแล้วผมว่ามันน่าจะ100แล้วนะครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือมีแต่สถิติมีแต่รายงานว่าเห็นพบโดรนขึ้นตรงนั้นขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงโน้น แต่ผลงานไม่มีเลย กองทัพภาค1ภาค2คือเงียบกริบเอาแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อต้านอากาศยานโดรนเนี่ย แล้วมันไปอยู่ไหนหมดทั้งที่บอกว่าได้รับการสนับสนุนหลายอย่าง หรือ แล้วเราจะจัดการโดรนยังไงครับทุกคนช่วยเสนอความคิดเห็นหน่อยในฐานะประชาชนคนไทย คุณจะจัดการโดรนของเขมรยังไงครับในเมื่อคุณปล่อยให้เขาขึ้นบินทุกวันทุกวันโดยที่คุณจัดการเขาไม่ได้ แต่กลับเป็นข่าวว่าโดรนไทยถูกเขา ใช้อุปกรณ์ทำให้เครื่องตกได้เนี่ยซึ่ง เป็นข่าวใหญ่โตมากแล้วเขาก็เอาไปฟ้อง ออกข่าวกันใหญ่โตว่าควบคุมโดรนของประเทศไทยได้เขาก็ เรากลายเป็นแบบว่าเราเห็นของเขามาลุกล้ำเนี่ยแต่เราเอาโดรนของเขาตกไม่ได้แต่สุดท้ายพอโดรนของตัวเอง ตกวันนี้ไปอ่านบทความหนึ่งบทความเขาเขียนว่า โดรนของคนไทยที่ไปตกนะเป็นทหารที่กำลังฝึกใช้อุปกรณ์โดรนซึ่งขึ้นบินบริเวณปราสาทตาควาย ซึ่งยังไม่มีความชำนาญก็คือเป็นนักบินฝึกหัด ซึ่ง เขาบอกเขาให้เหตุผลว่า ถ้าเป็นคนที่เขาเก่งแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้บินต่ำแต่อันนี้คือเป็นการช่วงทดลองฝึกบินก็เลยบินบริเวณปราสาทตาควาย ก็เลยโดน อุปกรณ์ของกัมพูชา ในการควบคุมบังคับโดรนไป อันนี้ ข้อเท็จจริง จริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าอ่านมาจากบทความแล้วก็น่าจะเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าการที่มันจะควบคุมอุปกรณ์โดรนของไทยได้ คือแสดงว่าบินต่ำจริงๆนะครับไม่ได้บินสูงนะครับน่าจะฝึกบินจริงๆนะอันนี้เป็น เรื่องที่น่าเห็นใจอยู่ก็ ขอให้พี่ๆ ที่ใช้อุปกรณ์โดรนก็ ถ้าจะฝึกอุปกรณ์ฝึกใช้อุปกรณ์ก็ระมัดระวังด้วยนะครับอย่าไปบินใกล้ กับ เขตของกัมพูชาเพราะว่าถ้าเกิดไม่เชี่ยวชาญเนี่ยอาจจะ ถูกสอยลงเหมือนรอบนี้ได้นะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะตอนนี้ผมก็อยู่กับลูกสาวนะลูกสาวผมก็นี่ครับ มาเฝ้าอยู่ น้องไข่นุ้ยนะฮะ น้องไข่นุ้ยก็รอกดไลค์ให้พ่ออยู่ตอนนี้นะฮะ รอกดไลค์ให้พ่ออยู่นะฮะ
อืม เนี่ยว่ามันกินได้หรือเปล่าผมน่าจะ
ดมดู
ไม่
มันเปรี้ยวหรือยังถ้าเปรี้ยวก็ทิ้ง
ชิมดู
เปรี้ยวก็ทิ้ง
ชิม นึกว่าได้อยู่
ยังได้อยู่ แต่มันก็เริ่มจากอันนั้นเนี่ยหน่อยนึงนะ จากเปรี้ยวอยู่ น้ำเชื่อมมันอาจจะเริ่มเปลี่ยนรส
กะทิ
ตอนนี้ก็นั่งอยู่กับคุณครูนะฮะคุณครูก็ปิดเทอมกลับมาเยี่ยมบ้าน
มันไม่ให้ร่วงพื้นเลยนะมันอ้าปากไป สองคำแล้ว
น้ำแม่เนี่ย น้ำเปล่า
เอดูมันจะไม่ร่วงพื้นพี่เอดู
ไปแกล้งมัน น้ำส้มเราหมดน้ำส้มหมด
เราไปซื้อ
ซื้อน้ำส้มมาไว้ นี่ผมกับคิมกิน แต่คำไม่กินน้ำส้ม ร้อนนะฮะทุกคนอยู่หลังบ้านอ่ะชนแก้ว ตำจอก น้ำเปล่านะฮะทุกคนมันร้อน คอลลาเจนแม่อยู่นะเอามาให้ผมให้กินหน่อย ดีหรือยัง หัดตัดเล็บให้หมาครับทุกคน ผมก็ไม่เคยตัดนะ ตัดยังไงไม่รู้ <laughs> ตัดจนเลือดออกเลย <laughs> ไม่เคยตัดเล็บให้หมาครับตัดครั้งแรกครับทุกคนใครนุ้ยนี่เลือดออกเลย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เข้าไปส่องดู เพจของวัดน้ำตกถ้ำบอนนะครับก็เห็น ทำแท้งน้ำกันเนาะอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ด้วยนะครับเพราะว่าแท้งน้ำที่ วัดน้ำตกถ้ำบอนรู้สึกว่าพี่ๆทหารจะต้องไปเอาน้ำเกือบทุกวันเนาะเท่าที่ดู ต้องไปขนน้ำเอาถังหยอดน้ำกรดของต้นยางพาราครับบรรทุกน้ำ ฝากไปให้กำลังใจ ทางวัดน้ำตกถ้ำบอนด้วยนะ FC นะฮะก็อนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ด้วยกับเจ้าหน้าที่ทางวัดทุกๆท่านนะฮะที่ เป็นที่ ที่พี่ๆทหารเขาไปพัก แล้วก็ไปเอาน้ำดื่มไปเอาน้ำใช้ด้วยนะครับ ใครที่มีจิตศรัทธาก็เอาน้ำไปบริจาคที่วัดได้นะครับก็เห็นแม่แม่ FC เพิ่นเอาไปถวายตลอดนะรอบก่อนก็ไปคันหนึ่งนะครับน้ำดื่มที่เป็นน้ำขวดแล้วก็ส่วนน้ำใช้เนี่ย พระอาจารย์เพิ่นจะกรอกใส่ถังสีน้ำเงินนะครับ ใครที่มีถังสีน้ำเงินที่เป็นถังไอ้ ถังยาถังน้ำกรดน่ะ ก็เอาไปบริจาคที่วัดได้นะเห็นว่าถังไม่พอนะครับเมื่อวานนี้เห็นบอกว่าถังหมด ก็คือแสดงว่าพี่ๆเขาใช้น้ำเยอะนะครับในการขนขึ้นไปฐานปฏิบัติการทางอุบลราชธานี ใครมีถังสีน้ำเงินก็ไปบริจาคที่วัดนะ ไม่รู้ว่าจากฐานน่ะ จากวัดกับฐานน่ะอยู่ไกลกันแค่ไหนเพราะว่าเห็นพี่เขาขนน้ำกันตลอดเลยนะครับ ก็ น่าจะขาดแคลนน้ำนะเพราะว่าต้องมาขนเอาที่วัดตลอด ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตก็น่าจะมีเครื่องส่งน้ำเนาะ เครื่องปั๊มน้ำที่จะปั๊มน้ำไปที่ฐานที่ทหารได้อาจจะใช้ท่อ PE หรือว่าท่อพลาสติกส่งไป ไม่รู้ว่ากี่กิโล นะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะใครผ่านมาผ่านไปก็ฝากเคาะจอให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมไลฟ์2ช่องนะ เห็นช่องไหนก็ฝากกดให้ด้วยละกันนะฮะ ช่วงบ่าย วันนี้ก็เห็น สื่อในพื้นที่นะเขาไปถ่ายคลิป เกี่ยวกับการระดม อุปกรณ์รถเครื่องขยายเสียงเนาะไป เตรียมความพร้อมอยู่ที่ชายแดน บ้านหนองจานมั้ง อยู่ ที่เดียวกันกับที่เอาคอนเทนเนอร์ไปเก็บไว้อะครับทุกคนเอาคอนเทนเนอร์ไปกองไว้2ชั้นแล้วก็จะมีรถเครื่องเสียงนะฮะ มีใครไปดูรายละเอียดของไอ้เกี่ยวกับ การหลอกลวงสแกมเมอร์ มันจะมีสื่อ เขาเอามาเปิดเผยเนาะ ที่จะเป็น มันเกี่ยวข้องกันแบบโอ้โห ยึดโยงกันแบบตั้งแต่หลอกเหยื่อไปลงทุนเอาเงินไปซื้อคริปโตเอาเงินไป แล้วก็เอาไปฟอก มันหลายชั้นมากเลยแบบโอ้โหถ้าเขาไม่เปิดเผยให้ดูนี่คือไม่รู้เรื่องเลยครับว่า มันคือองค์กรที่แบบแสวงหาผลประโยชน์จากการหลอกลวงต้มตุ๋นเหยื่อ จากที่แบบว่าเอาเงินไปลงทุน ตั้งแต่เริ่มหลอก เอาเงินไปลงทุนรอบแรกก็คือให้เงินเนาะให้ผลตอบแทนกลับคืนพอเริ่มลงไปเยอะๆก็คือ ก็ไม่คืน ก็ไม่ได้คืนนะครับ ก็ไม่ได้คืน เจ้าของสวนเพื่อน่าจะตัดหญ้านะอยู่ข้างหลังนะเสียงดังๆ กินน้ำแล้วเหรอ เป็นไงแหนมหมู นึกว่าบ่แซบถ้าบ่แซบไข่นุ้ยรออยู่นะ เดี๋ยวสักหน่อยจะไปปล่อยลูกชายเขานะครับทุกคนกะว่าไลฟ์สัก20นาทีก็พอครับทุกคนอีก4นาทีนะฮะก็วันนี้ยังไม่มีคลิปลงนะฮะเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำแค่เพิ่ม นะฮะไอ้ทำข้างเพิ่มไม่ใช่แค่ ก็จะทำข้างปลูกผักเพิ่มนะฮะแล้วก็ เพิ่งซักผ้าไปได้4ผืนนะวันนี้นะครับภารกิจวันนี้ ซักผ้า ได้4ผืนละนะฮะเอาผ้าห่มผ้าปูมาซักนะครับ แดดร้อนๆสวัสดีวันศุกร์ด้วยนะครับทุกคนนะ มีอะไรอีกข่าววันนี้ มีไอ้แก๊งสแกมเมอร์ หลอกลวงคนเกาหลีใต้ซึ่งก็ กัมพูชาก็ยอมที่จะส่ง คนเกาหลีใต้กลับประเทศ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มาก ประเทศไทยเรายังทำไม่ได้เลย เกาหลีใต้มาแป๊บเดียว ขู่จะใช้กำลังทหาร กัมพูชาลุกลี้ลุกลนแล้วก็ยอมส่งคนเกาหลีใต้กลับประเทศแล้วก็ยัดข้อหาเขาด้วยว่าเขาเป็นสแกมเมอร์ ผมว่าเขาโดนหลอกมาผมเห็น ดาราศิลปินเขาเปิดเผยว่าที่จริงน่ะที่เกาหลีใต้มีงานทำนะทุกคนนะ ที่เกาหลีใต้มีงานทำจบปริญญาออกมาปุ๊บเงินเดือน 50,000 ที่เกาหลีใต้ถ้าเทียบกับเงินไทย แต่ คือเขาบอกว่า มันก็มีนักศึกษาจบใหม่เนี่ยที่เขาอ่ะอยากได้มากกว่านั้น เข้าใจไหมครับเขาอยากได้มากกว่า 50,000 ซึ่ง มันก็เลยเป็นช่องทางว่าทำไมเขาถึงโดนหลอกเพราะว่า เขาอยากได้เงินมากกว่านั้นเพื่อที่จะเอาไปจับจ่ายใช้สอยและคราวนี้ สิ่งที่มันหลอกลวงคนเกาหลีใต้หรือแม้กระทั่งคนไทยด้วย คนไทยพวกเราก็เหมือนกันก็คือเว็บจัดหางาน เว็บจัดหางานเป็นตัวหลอก คนเข้าไปทำงานพวกสแกมเมอร์ก็เหมือนกันมันก็จะใช้ช่องนี้หลอกคนไปทำงานครับด้วยค่าเงินที่บอกว่าได้มากกว่า ผมไม่แน่ใจว่าคนไทยที่เมื่อเช้านี้ก็เห็นว่าถูกจับเนี่ย
ทำไมไม่ทำอันเนี้ย ทำไมไม่ทำแค่ไม้ไผ่อ่ะ
ทำไม่เป็นแบบนี้
แต่คำเราอาจจะเป็นมันไม้กระตอกได้
ไม่รู้ต้องถามตาคำดูอยากทำอยู่อยากทำไว้ตรงนั้น ก็เลยว่าจะตอก เนี่ยพ่อเอาอันตอไม้เจ้าเห็นไหมนะเอาตอไม้ไปวางไว้ค่อยว่าค่อยจะฝังดินลงไปแล้วก็ตอกเอาแล้วก็ไม่ต้องย้าย ตอกติดพื้นไว้เลยทุกคนเพราะผมกะว่าผมจะตัดไม้ไผ่มาแล้วก็ ตอกใส่เสาแล้วก็ ยึดไว้กับดินเลยไม่ต้องเคลื่อนย้ายครับ แล้วก็จะทำไว้เล่นอยู่บริเวณสวนที่อยู่หลังบ้านนะครับทุกคน ก็ อันนี้ถ้าทำเป็นก็ดีมันจะได้เคลื่อนย้ายยกไปไหนก็ได้อันนี้นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้อุปกรณ์ เจาะ สว่าน สิ่ว เอ๊ะเขาตัดไม่ใช่เขาตัดอยู่ที่ถนนบ่แม่
นี่
อืม
มันไม่เกินความสามารถหรอกตาคำหนูว่าตาคำจะทำได้อยู่
อืม
ไม้ก็มีทำอันเล็กอันหนึงนะเอาไว้นั่งเอาไว้
มีแล้วเราไม่มีไอ้ตัวขัด
นะ
ตัวขัดนะ
ไม้ไง เอาก็ไปหา
อันเนี้ยเห็นไหมเขาจะใช้เสาสี่อัน แล้วก็ตอกขึ้นโครงแล้วก็ตอกประกบ ลองดูถามตาคำดูถ้าตาคำทำได้ อดิศรก็ทำได้ <laughs> ขนาดคอกหมาแกยังทำเป็นทุกคนเอ้ยพ่อเฒ่าผมเก่งเด้อขนาดคอกหมาแกยังทำได้ทุกวันนี้จักปีเลยนี่5
เออ
ปีแล้วยังอยู่คอกหมาแต่ฝาพัง ฝาคอกหมานะพังแต่คอกหมายังอยู่นะครับ ตัดไม้ก็ตัดวันศีลด้วย <laughs> โอ้ยโพดโพพากันเห็ดคอกหมานะฮะโดย คุณครูอยากจะได้คอกหมา นะฮะ พ่อตาก็จัดให้นะฮะพาไปตัดไม้ยูคามันอย่างดีเลยอันนี้ไม้ไผ่เราเยอะอยู่นะฮะ เราอาจจะทำได้ก็ได้นะ อ่ะก็21นาทีแล้วนะครับก็กะว่าจะคุยแค่20นาทีพอเดี๋ยวจะ อีกสักครู่หนึ่งจะไปเปลี่ยนชุดแล้วจะไปเป็นคนงานทำสวนละตอนนี้นะฮะ ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ยังไม่มีคลิปลงไลฟ์เอานะฮะไลฟ์เอานี่แหละเดี๋ยวสักหน่อยจะไปเปิด จะไปจัดคอนเสิร์ตอยู่ป่าพุละหลังบ้านนะสิไปเปิดเพลงคุณใหม่พัสลีอันเห็ดเวียกกับพ่อเฒ่าอยู่คุณนะครับ นู่นนะครับต้นใต้ต้นมะม่วงนะฮะใต้ต้นมะม่วงนู่นนะฮะ สิเอาลำโพง ดอกนี้นะครับลำโพงอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับเห็นนะ จะไปเปิดคอนเสิร์ตอยู่หลังบ้านครับทุกคนนะฮะนี่คุณเห็นไหมลำโพง นี่นะฮะ นี่ ผมก็จะใช้ลำโพงดอกนี่แหละนะฮะหิ้วไปนู่นแหละนะครับไปเปิดคอนเสิร์ตอยู่นู่นนะครับเปิดบลูทูธแล้วก็เปิดคอนเสิร์ตคุณใหม่พัสลีแล้วก็ พากันเฮ็ดเวียกอยู่หลังบ้านนะครับ ชีวิตเรานะฮะ ก็มีความสุขกับการทำงานครับใช้ชีวิตนะฮะ โอเคครับทุกคนสำหรับไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่อาจจะไม่มีสาระเท่าไหร่นะฮะติดตามข่าวสารบ้านเมืองไปด้วยกันละกันนะครับถ้าเกิดมีความคืบหน้าถ้าเขาจัดคอนเสิร์ตที่บ้านหนองจานก็บอกผมด้วยนะ <laughs> ว่าเขาจะเปิดเครื่องเสียงตอนกี่โมงนะฮะก็ทักมาบอกกันด้วยละกันนะฮะรวมถึง คนเกาหลีใต้นะถูกส่งตัวกลับประเทศหรือยังนะครับ รวมถึง ความคืบหน้าว่า ไทยเนี่ย จะยกเลิกไหม MOU 43 44 เนี่ยนะครับ นายกอนุทินจะยกเลิกไหม รวมถึงว่าที่เขาชอบมาขู่ไทยว่าเขาจะเปิดเผยไอ้คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราที่ไปมีผลประโยชน์กับที่กัมพูชาเนี่ยนะครับ ก็ให้ฮุนเซนเปิดออกมาสักทีครับ เปิดเลย คนไทยทั้งประเทศเราจะได้รู้ว่าใครนะครับนะ ที่ไปมีผลประโยชน์กับพวกเขานะ ก็เราก็ตามข่าวกันต่อแล้วกันนะครับนะฮะก็เป็นกำลังแรงใจให้กับพี่ๆทหารพรานทหารชุดดำนะครับ พี่ๆตชดนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับอพปรเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านชรบหมู่บ้านนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ขอส่งกำลังใจให้นะครับ รวมถึงถนนต่างๆ ที่กำลังดำเนินการทำอยู่ก็ขอให้ทำส่งกำลังใจให้นะครับ ทุกคนขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ขอบคุณครับ ไปละไปเห็นเวียกก่อน